หนทางของการรู้จักตัวเองหรือว่า self discovery มันไม่ใช่เรื่องเบาๆ การเขียนเนี่ยมันเป็นการแบบ bypass ความคิดของเรา ถ้าเราเขียนโดยที่ไม่ต้องคิดนะ ความเงียบเท่านั้นที่มันจะทำให้เราได้ยินเสียงตัวเอง ให้ลองคุยกับตัวเอง แล้วก็ถามว่าทำไมเราต้องการสิ่งนี้ หรือทำไมเราติดอยู่กับเรื่องเนี้ย การที่เราสามารถ embody ความรักที่เรามีให้ตัวเองจริงๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ powerful เป็นอีกหนึ่ง level เราเลยอ่ะ ชีวิตทุกคนเกิดมาพร้อมบททดสอบที่ทุกคนต้องก้าวข้ามผ่านค่ะ อย่าเปรียบเทียบกับใคร journey เนี้ยทุกคนมี timing ของตัวเองค่ะ คุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วเราจะได้รู้เนาะว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการ อะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และ episode นี้เมย์ก็อยากมาพูดถึงการ self talk หรือว่าการคุยกับตัวเองนั่นเองค่ะ แม้ว่าใครที่เริ่มเข้ามาสู่วงการการทำงานกับโลกภายในตัวเอง ด้าน mental health หรืออะไรเงี้ย ต้องเคยได้ยินคำว่า self talk deep talk หรือว่า self discovery บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ self talk ก็คือการคุยกับตัวเองนั่นเอง ทีเนี้ยคนก็จะสงสัยว่าเป็นคนบ้าหรือเปล่ามาคุยกับตัวเองทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆการคุยกับตัวเองมันมีประโยชน์มากเลยนะทุกคน เพราะว่าคนที่รู้จักตัวเราเองมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวเราเองใช่ไหมคะ แต่จากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็จากการที่ศึกษาเรื่องนี้มาเนี่ยชีวิตคนส่วนมากมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิคะ หลายๆ ครั้งคนชอบมีคำพูดที่บอกว่าแฟนเรารู้จักตัวเรามากกว่าตัวเราเองซะอีก พ่อแม่ก็ชอบบอกว่าไม่ฉันรู้จักเธอมากกว่าเธอเองนะ ฉันหวังดีกับเธอมากที่สุด บางทีการที่เราโตมากับความคิดแบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่ค่อยมีความสามารถในการฟังเสียงตัวเองว่าจริง ๆ แล้วอ่ะตัวเราเองใจเราเองเนี่ยมีความต้องการอะไรอยู่ แล้วการที่เราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วตัวเราต้องการอะไร อะไรมีความหมายกับเรา เราก็จะใช้ชีวิตตามกระแสสังคม ตามความต้องการของพ่อแม่ ครอบครัว แฟน พี่น้องไปเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่งอาจจะตอน midlife crisis หรือว่าตอนอายุ 70-80 ที่เราแบบมีสติรู้ตัวอีกที อ้าว ชีวิตฉันหายไปไหนเนี่ย 50 ปี 60 ปี 70 ปี หรืออาจ30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตฉันมันหายไปไหน ทำไมฉันไม่ได้ใช้ชีวิตเลย หรือว่าทำไมฉันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่ต้องการเลย หลาย ๆ ครั้งการที่คนเป็นซึมเศร้า เป็น midlife crisis หรืออะไรแบบเนี้ยจาก research แล้วก็จากการที่เมย์ศึกษานะคะ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักตัวเองเลยว่าเขาต้องการอะไร การที่เราใช้ชีวิตตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามีอาการรู้สึกไร้ค่า ตื่นมารู้สึกชีวิตมันเหมือนเดิม ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีความหมาย ก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าความหมายของชีวิตเราคืออะไรนั่นเองค่ะ วันนี้เมย์ก็เลยมี 5 วิธี self talk มาฝากกันนะคะ Self Talk เนี่ยทำตอนไหนก็ได้ทำยิ่งบ่อยยิ่งดีเลยค่ะ ก็แปลกเนอะว่าเราโตมาโรงเรียนไม่ได้สอนเนาะว่า Self Talk ทำยังไง วิธีคุยกับตัวเองทำยังไง อันนั้นก็เป็นเพราะว่าสังคมเราเนี่ยแหละ ก็อยากให้เราฟังสิ่งที่สังคมบอก มันจะได้ใช้ชีวิตกันเป็นหมู่คณะได้อย่างง่าย แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สอนง่าย สังคมก็สอนง่ายเข้าระบบได้ง่ายอะไรแบบนี้เหตุผลมันมีต่างๆ มากมายคุยได้ยืดยาวเลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าวิธี self talk ที่เมย์เอามาฝากวันนี้ 5 วิธีเป็นวิธีง่ายๆทำแล้วก็สนุกด้วย แต่จะบอกว่าหนทางของการรู้จักตัวเองหรือว่า self discovery นั้น มันไม่ใช่เรื่องเบาๆ บางทีมันก็จะมีบางตอนที่เหนื่อยบ้าง หนักบ้าง ร้องไห้บ้างเสียใจมาก แต่จากผู้ผ่านประสบการณ์มาแล้วอะค่ะ ทุกครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยอึดอัดหรือว่าร้องไห้ หลังจากนั้นมันจะเป็นเหมือนเมฆฝนนะทุกคนพอฝนตกเสร็จมันจะเป็นฟ้าที่สว่างสดใสเป็นสายรุ้ง เมื่อที่เรายอมเข้าไปคุยกับตัวเอง ได้เจอปม ได้เจอความต้องการลึกๆภายในที่มันอาจจะเป็นสิ่งขัดแย้งกับวิธีการใช้ชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้เมื่อเราเห็นสิ่งสิ่งนั้นนะคะชีวิตเราก็จะเบาขึ้นง่ายขึ้น เราจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น say yes ได้ง่ายขึ้น say no ได้ง่ายขึ้น ตั้ง boundaries ง่ายขึ้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ หากเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรเนาะเราก็อาจจะไม่กล้าตั้ง boundaries เพราะเราไม่มีจุดยืน เวลาเราจะพูดความต้องการของเราไป ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย ใครสวนกลับมานิดเดียว เราจะไปปฏิเสธเขาได้ไงไขว้เขวแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำ self talk บ่อยๆ แล้วเรารู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วเนี่ย การทำอะไรเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมใจเป็น disclaimer เนอะเหนื่อยหน่อยอาจจะร้องไห้บ้าง แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ คือทุกครั้งที่เราทำ self talk เสร็จเนี่ย ชีวิตเราก็จะดีขึ้นไปอีกขั้น Self Talk วิธีที่ 1 นะคะ basic สุดเลย การเขียน journal หรือว่าการเขียน diaries นั่นเองค่ะ หากใครไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรนะคะ ลองไป Google หา journal prompt ก็ได้ หรือว่าไปเอา episode ที่เมย์ให้ reflect ปี 2024 มาทำก็ได้ค่ะ คำถามพวกนั้นเนี่ย มันจะเป็นคำถามที่เราให้คิดไตร่ตรองตัวเองนะว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการในขณะนี้ อะไรคือสิ่งที่มีความสำคัญต่อเราจริงๆ 3 top คำถามแรกๆก็คือ ลองถามตัวเองซิว่าฉันเป็นใครเวลาที่ไม่ได้อยู่กับคนอื่น หรือว่าไม่มีใครมองดู ไม่มีใครมาตัดสินเราเนี่ยลองปล่อยให้ใจให้ปากกาให้ดินสอเราเนี่ยไหลไปเรื่อยๆค่ะ บางทีคำตอบก็จะออกมาได้นะคะ มีเหตุการณ์หรือว่ามีสิ่งอะไรทำให้ฉันตื่นเต้นจากลึกๆข้างในได้บ้าง บางทีสมมุติว่าเราเรียนหมอมาอย่างเงี้ยแต่จริงๆการทำงานศิลปะทำเรา happy มาก ก็อาจจะเขียนถึงสิ่งนี้มากขึ้นก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคำถามประมาณว่ามีอะไรที่ฉันทำเป็นชอบ หรือทำเป็นสนใจอยู่ แต่จริงๆลึกๆเราไม่สนใจ อันเนี้ยก็ลอง honest หรือว่าลองแบบซื่อสัตย์กับตัวเองดูค่ะ หรือคำถามประมาณที่ว่าถ้าเกิดฉันไม่กลัวความล้มเหลว ถ้าฉันไม่ต้องคิดเรื่องเงิน ตอนนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไงทำอะไรคำถามแนวๆประมาณนี้ค่ะ ลอง Google หรือว่าลองเขียนขึ้นมาโดยไม่มีคำถามเลยก็ได้ อาจจะตั้งคำถามแค่ว่า ตอนนี้มีอะไรที่ลึกๆข้างในใจเราอยากบอกเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ใจมันไหลไป แล้วเวลาเขียน journal ทุกคนมันเป็นสมุดของเรา มันเป็นพื้นที่ของเรา มันเป็นเวลาของเรา ไม่ต้องพยายามเขียนให้มันสวย ไม่ต้องประโยคสวย ไม่ต้อง grammar ถูก จะเขียนเป็นคำๆจะวาดรูปจะอะไรก็ได้ ขอแค่อย่าหยุดเขียนค่ะ เทคนิคคืออย่าหยุดเขียนอย่างน้อย 5 นาทีเขียนอะไรออกมาก็ได้ สมมติไม่มีอะไรจะเขียนแล้วก็เขียนว่า ไม่มีอะไรจะเขียน การเขียนเนี่ยมันเป็นการแบบ bypass ความคิดของเรา ถ้าเราเขียนโดยที่ไม่ต้องคิดนะ เพราะฉะนั้นการเขียนเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่ 2 ก็คือเป็นการเขียน journal อีกแต่ไม่ใช่ journal ธรรมดา เป็น dream journal หรือว่าเป็นการเก็บ diary ความฝันเรานั่นเองค่ะ จริง ๆ ความฝันเนี่ยมันมีหลาย theory มากเลยเนอะแต่หนึ่ง theory ที่เขาเชื่อกันหลาย ๆ ศาสตร์เลยก็คือความฝันเนี่ยมันเป็นการทำงานของจิตใต้สำนึกหรือว่า subconscious ของเราค่ะ บางทีเนี่ยความคิดเราตอนที่เราตื่นเนี่ยเราก็จะพยายาม control ความคิดเราใช่ไหมคะ แต่เวลาเราหลับเนี่ยจิตใต้สำนึกหรือว่าปัญหาลึกๆ ปมลึกๆ ในใจเราเนี่ยมันจะออกมา เพราะฉะนั้นการที่เราเขียน dream journal หรือว่า dream diary เนี่ยมันจะทำให้เราเห็น pattern จริง ๆ มันมี pattern ความกลัวความต้องการหรืออะไรลึกๆ อยู่ในใจเราที่มันคอยเกิดมาในความฝันไหม หรือว่ามันมี symbol หรือว่ามี sign อะไรที่มันแบบซ้ำๆๆกันไหม จริง ๆ มันมีคนทำแบบ dream interpretation เป็นอาชีพเลยนะคะ แต่ยังไม่ต้องก็ได้ทุกคนไปถาม ChatGPT ดูก่อนก็ได้ หรือบางทีแค่เรา keep dream journal เนี่ยเราอาจจะเห็น pattern ด้วยตัวเราเองเราจะตอบคำถามตัวเองเองก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะทำ dream journal เสร็จแล้วเราก็มาทำ journal ต่อ นั่งสมาธิคิดถึงความฝันเนี่ยแล้วก็ลองถามตัวเองดูว่าความฝันเนี่ยพยายามบอกอะไรกับเรา อย่าดูถูก gut instinct หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร higher self ของตัวเองนะ คือจริงๆอ่ะตัวเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรมี wisdom หรือว่ามีปัญญา หรือมี intuition ที่มันชัดเจนมากๆเลยทุกคน แต่ว่าแค่ตอนนี้เรามี distraction เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง ซีรีส์เพื่อนฝูงข่าวหรืออะไรที่มันมาแบบรบกวนเราอยู่ตลอดเวลา พวกแบบ intuition หรือว่าพวก higher self เรามันเลยไม่สามารถสื่อสารกับเราได้อะความเงียบเท่านั้นที่มันจะทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองค่ะ อันที่ 3 การคุยกับตัวเอง Keep asking why ใช้วิธีที่ถามว่าทำไมทำไมทำไม ถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการอะไรลึกๆ หรือว่ามีอะไรที่มันติดใจเราอยู่เนี่ย ให้ลองคุยกับตัวเอง แล้วก็ถามว่าทำไมเราต้องการสิ่งนี้ หรือทำไมเราติดอยู่กับเรื่องนี้ไปอย่างน้อยแบบ 5 รอบ สมมติว่าเมย์ต้องการบ้านสวนอยู่ริมทะเลมาก ก็ลองถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องการบ้านสวนอยู่ริมทะเล เพราะฉันต้องการใกล้ชิดธรรมชาติทำไมฉันถึงต้องการใกล้ชิดธรรมชาติ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ในเมืองมันไม่รู้สึก grounded มันรู้สึกล่องลอยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถามไปเรื่อยๆ แล้วบางทีเราจะเจอความต้องการลึกๆของเรา หรือบางทีอาจจะแบบฉันต้องการมีเงิน100 ล้าน ก็ถามตัวเองทำไมฉันอยากมีเงิน100 ล้าน เพราะว่า จะได้มีเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างได้ แล้วทำไมถึงต้องมีซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างได้ เพราะครอบครัวจะได้ยอมรับฉัน อ้าว แล้วทำไมครอบครัวต้องยอมรับฉันทำไมความยอมรับจากครอบครัวถึงสำคัญ เพราะฉันต้องการความอบอุ่น อ้าว สรุปสิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่ใช่เงิน100 ล้านก็ได้ สุดท้ายสิ่งที่เราต้องการอาจจะแค่ความอบอุ่นก็ได้ ซึ่งเวลาเรารู้สิ่งนี้แล้วอะค่ะ การกระทำหรือเป้าหมายเรามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามทำอยู่ เข้าใจไหมทุกคน คือแบบอาจจะไม่ต้องทำงานหนักไม่มีเวลาเลย เพื่อต้องการเงิน100 ล้าน ถ้าเกิดความต้องการเราคือความอบอุ่นอะเราอาจจะเปลี่ยน priority เราอะไปใช้เวลากับคนรอบข้างมากขึ้น ครอบครัวมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อที่จะได้รับความอบอุ่นนั้นน่ะ คือการที่เรา self talk อะค่ะ มันจะทำให้เป้าหมายของชีวิตเราชัดเจนขึ้น แล้วเวลาเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอะ strategy ในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันอะมันจะชัดเจนขึ้น เราจะได้ไม่เสียเวลาใช้ชีวิตไปแบบที่เราไม่ต้องการเนาะเมย์แนะนำว่าให้เขียนหรือไม่ก็พูดออกมา เพราะว่าประสบการณ์จากตอนไปเข้าป่านะคะ การที่เราพูดออกมาคุยกับต้นไม้เนี่ยมัน powerful กว่าถ้าเกิดเราคิดอยู่ในหัวมากๆ การที่เรา project เสียงออกมา ค่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นมาก แบบที่ 4 การไปมองหน้าตัวเองในกระจกชัดๆ โดยที่ไม่ได้มี intention ในการมองว่าฉันอ้วนหรือฉันผอม ฉันจะแต่งหน้า ฉันแต่งตัวสวยหรือเปล่าเนี่ย มันมี intention ที่ต่างกัน ลองมีคำถามแล้วก็ไปมองตาตัวเองในกระจกอะทุกคน 5 นาทีลองมองหน้าตัวเอง เมย์เคยทำแบบ workshop session อย่างเงี้ย โอ้โห แบบไม่เคยเห็นตัวเองในแบบที่วันนั้นตัวเองเห็นมาก่อนนะคะ เวลาเราจ้องตาตัวเองในกระจกอะครั้งนั้นเนาะสิ่งที่เมย์เห็นอะคือเมย์เป็นคนยิ้มง่ายใช่ไหมติดยิ้มไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เมย์จะยิ้มตลอด แต่วันนั้นอะ5นาทีมันนานนะ การที่เรามองไปเรื่อยๆอะเราไม่มีทางบ้ายิ้มได้ 5 นาทีอะพอเรามองตัวเองในกระจกไปเรื่อยๆเราเห็นแววตาที่มันเหนื่อยเราก็เลยถามตัวเองว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยจากอะไรทำไมเราต้องทำอะไรเยอะขนาดนี้ แล้วมันได้คำตอบออกมาเยอะมากทุกคน แล้วพอมองไปเรื่อยๆมันจะเห็นความรักความเมตตาที่ตัวเองมีให้ตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แบบ self love self compassion ความรักความเมตตาให้ตัวเองอะเวลาพูดอะมันก็เป็น feeling หนึ่งนะ เวลาคิดมันก็เป็นอีก feeling หนึ่งแต่การคิดกับการพูดมันเป็นอะไรที่ตื้นมากๆค่ะ การที่เราสามารถ embody ความรักหรือว่ารู้สึกถึงความรักความเมตตาที่เรามีให้ตัวเองจริงๆอะมันเป็นอะไรที่แบบ powerful เป็นอีกหนึ่ง level เราเลยอะแล้วหนึ่งวิธีที่เมย์ลองทำแล้วมันได้ผลมากก็คือการมองตาตัวเองในกระจกเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าใครมองตาตัวเองในกระจกด้วยความเงียบได้จะดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเงียบไปลองเปิดเพลงคลอๆก็ได้ แล้วก็มองหน้ามองตาตัวเองดู มัน powerful มากๆการมองตัวเองผ่านกระจกเนี่ยลองไปทำดูนะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายวิธีที่ 5 ค่ะ คือการใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ก็ได้นะคะ หรือว่า therapy ก็ได้ แต่การใช้ therapy ก็แพงนะคะ แนะนำไพ่ tie-in ขายของค่ะ จะไม่ใช้ไพ่อันนี้ก็ได้นะคะ ไพ่อันนี้เป็นของ Miss Happy Diet คือเมย์ทำเองทำขึ้นมาเพราะให้ตัวเองใช้เนี่ยแหละ ได้ inspiration มาจาก Non-violence communication ที่เมย์เคยทำคลิปไปแล้วอะค่ะ คือคนส่วนมากอะยากที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนาะ คือหลาย ๆ ครั้งที่บางทีเราแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้แค่ว่าเราหงุดหงิดแต่เราไม่รู้ว่าณขณะนั้นเราต้องการอะไร เช่นสมมติเราไปบอกแฟนอย่างเงี้ยว่าแบบไม่ชอบอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่าพูดแบบนี้ได้ไหม แต่ทำไมอะทำไมเราถึงไม่ชอบให้เขาพูดแบบนั้น การที่เรา self talk คุยกับตัวเองผ่านไพ่เนี่ยมันก็จะทำให้เราชัดเจนมากขึ้น คือไพ่อันเนี้ยค่ะ ชุดเนี้ยมันเป็นไพ่ของความต้องการ เพราะฉะนั้นมันจะมี list ของความต้องการ 44 อันเลยว่าขณะนี้เราต้องการอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าเมย์อารมณ์เสียใช่ไหมก็จะเปิดไล่ทีละอันเลยว่าแบบฉันอารมณ์เสียฉันน้อยใจเพราะอะไรเพราะฉันต้องการกำลังใจหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าฉันต้องการ boundary หรือเปล่า หรือว่าฉันต้องการความเป็นระเบียบในชีวิตหรือเปล่า ก็คือลองเปิดไปแต่ละอันเลยดูคำใหญ่ๆข้างบนเนี่ยว่าฉันต้องการอะไรอยู่ในขณะนี้ หรือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อารมณ์เสียอยู่ แต่ว่าอยากคุยกับตัวเอง หรือว่าอยาก deep talk กับตัวเองเนี่ยแต่ละใบอะค่ะ มีความต้องการใช่ไหมแล้วก็จะมีคำถามต่างๆ เพื่อให้เราได้คุยกับตัวเอง จริงๆไพ่ deck เนี้ยจะใช้คุยกับตัวเองก็ได้ หรือว่าจะใช้ deep talk กับคนอื่นที่เราอยากรู้จักเขามากขึ้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แฟนพี่น้องทีมงานอะไรเงี้ยตั้งวงเนาะแล้วก็สลับกันจับไพ่ขึ้นมา แล้วก็สลับกันตอบอะค่ะคำถามก็คือเนี่ยอยากให้กำลังใจตัวเองว่าอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ที่คุณจำได้ว่ารู้สึกสนุกสนานที่สุดคือเมื่อไหร่ที่ไหน กับใครและทำอะไรอยู่ เป้าหมายของการใช้ไพ่ deck เนี้ยค่ะ ก็คืออยากให้คนรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากให้คนได้ระบายได้ปลดปล่อยล็อกต่างๆ ที่มันมีอยู่ในชีวิตณขณะนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่ได้รู้ความต้องการของตัวเอง หรือว่าการที่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเอง มันก็เป็นเหมือนแบบมี therapist มานั่งคุยด้วย แต่นี่เราคุยกับตัวเองนั่นเองค่ะ ก็ใครสนใจนะคะไลน์ไปที่ @mshappydiet ได้ทุก 100 บาทของการขายของทุกสำรับเนี่ยค่ะ เมย์จะบริจาคให้กิจกรรมที่ชื่อว่าค่ายเด็กนอกเนาะเป็นการ empower เด็กที่ไม่ได้เรียนในระบบนั่นเองค่ะ บางทีเด็กที่หลุดออกไปนอกระบบอะสิ่งที่เขาขาดก็คือ self esteem หรือว่าการเห็นคุณค่าของตัวเองก็โครงการค่ายเด็กนอกเนี้ยค่ะ มันจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่จะให้ skill เด็กในการเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง ซึ่งเมย์ว่ามันเป็นกิจกรรมหรือว่าโครงการที่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็รู้จักตัวเองแล้วนะคะ ก็ไปเผื่อแผ่ต่อให้เด็กๆ ได้รู้จักตัวเองบ้างเช่นกันค่ะอ้ออีกอย่างก็คือข้างหลังเนี่ยมันจะมีรูปสวยๆ แบบนี้ค่ะ ไว้ทำ creative writing ก็ได้ หรือว่าจับไพ่เหมือน affirmation card อะค่ะ ใส่ถุงนี้เข้าไปแล้วก็ทุกเช้าหรือว่าทุกเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ย ใครอยากทำ self reflection ก็เนี่ยลองจับดูก็ได้ หรือแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างงี้ก็ได้ ดูว่าแบบฉันต้องทำอะไรนะ อย่างใบเนี้ยมันก็บอกว่า let it go ให้ปล่อยวางค่ะ ปล่อยวาง อะไรแบบนี้สนุกสนุก Self discovery journey นะคะ หรือว่าการทำ self talk เป็นอะไรที่เมย์ว่าให้เข้าสู่หนทางนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง เปิดใจยอมรับแล้วก็เบิกบานค่ะ อย่าไปเครียดกับมันมาก คิดซะว่าเหมือนไปเที่ยวอะ่ะ เป็น journey ของการรู้จักตัวเองเหมือนไปเที่ยวเนาะไปด้วยใจที่เปิด อย่ายึดติดเจออะไร รับรู้ยอมรับแล้วปล่อยมันไป รับรู้ยอมรับแล้วปล่อยมันไป เสร็จแล้วชีวิตเราจะเบาลงเรื่อยๆค่ะ เวลาเจอปมอย่าไปเครียดว่าชีวิตฉันทำไมเป็นอย่างนี้เนาะชีวิตทุกคนมนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อม lessons หรือว่าพร้อมบททดสอบที่ทุกคนต้องก้าวข้ามผ่านค่ะ บางทีเราเห็นบททดสอบของเพื่อน คิดว่าแบบทำไมมันเบาจังสำหรับเขาคนนั้นมันอาจจะไม่เบาก็ได้นะทุกคน บางคนเห็นเขาชีวิตเกิดมาดีๆ ครอบครัวพรั่งพร้อม ดูเหมือนจะมีความสุข แต่ใครจะไปรู้ลึกๆเขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ self discovery เป็นหนทางของตัวเราเอง อย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ไปเวิร์กช็อปเดียวกันทำไมบางคน unlock เร็วทำไมบางคน unlock ไม่เร็ว อย่าเปรียบเทียบกับใคร journey เนี้ยทุกคนมี timing ของตัวเองค่ะทำเมื่อพร้อมทำเมื่อมีเวลา แต่จะบอกว่ามันคุ้มค่าค่ะ คุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วเราจะได้รู้เนาะว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการ อะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเรา ก็หวังว่า episode นี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมส่งแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้เมย์แล้วก็ทีมงานมากๆเลยสำหรับ episode นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันศุกร์หน้าค่ะ